สุนันตุสักขโม
สำหรับพิธีสวดมนต์ข้ามปีของวัดเจษฎาราม พระอารามหลวง ได้เริ่มขึ้นในเวลา 21 นาฬิกาค่ะ โดยมีพระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดเจษฎาราม พระอารามหลวงเป็นประธานในพิธีค่ะ พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ของวัดเจษฎารามที่ได้มาร่วมขึ้นสวดมนต์อีกหลายรูปค่ะ โดยภายในพิธีของวัดเจษฎารามนะคะ ได้นำหนังสือพระพุทธมนต์มาแจกจ่ายให้ประชาชนที่มาร่วมในพิธีสวดมนต์ข้ามปี ได้ร่วมสวดพร้อมกัน ก่อนที่จะมีการสวดนะคะ ทางพระเทพสาครมุนีได้เทศนาเกี่ยวกับอานิสงส์ของการสวดมนต์และให้พรทุกคนได้รับผลดีจากการสวดมนต์ข้ามปีด้วย และที่สำคัญค่ะ คือสวดบทพระปริตรซึ่งเป็นพระพุทธมนต์ที่นิยมสวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวดแล้วจะขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไป นอกจากนี้นะคะยังมีบทมหาสมัยสูตรเป็นมนต์ใหญ่ ที่ใช้สวดเป็นการเฉพาะเท่านั้น มีอานุภาพให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีของชีวิตค่ะ
สนับสนุนโดย MCCCTV ติดกล้องวันนี้ 4 ตัว ราคา 12,900 บาท ภาพเสียงคมชัด รับประกันยาวๆ 2 ปี